ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวใหญ่มาใหม่นะครับเด้อ จากคอกของพ่อสิทธิ์นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นมีให้เลือกให้ชมนี่หลายเลยเด้อครับ โดยเฉพาะแม่ลูก แล้วก็มีงัวท้องมาฝากพี่น้องเนาะ ก็เป็นงัวใหม่ก็แทบจะสุดโตนั่นแหละพี่น้อง เอามาพบกันในมื้อนี้วันจันทร์ที่ 4 นะครับเนาะ นี่แหละ มีงัวท้องกันใหญ่ๆแดงๆหลายตัวอยู่เด้อครับ ผู้ใดอยากได้หัวโล้นก็จั่งมาเอานะครับเนาะ นี่จั่งตัวนี้นะครับเนาะ เฟรมใหญ่คือกันครับผม พิกัดของคอกพ่อสิทธิ์นี่ก็อยู่ที่บ้านโนนแต้ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ เส้นทางออกจะไปทางโกสุมนะครับพี่น้องครับ นี่แหละ เอางัวดีๆมาใหม่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวบุญชูสิพาไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีของอาจารย์บุญชูทั้งสองช่องทางนะครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาคือเก่าครับ พ้อกันกับงัวงามๆ งัวแม่ลูกแม่ท้องครับผม แต่ว่ามื้อนี้สองได้สามยังบ่มีนะครับผม เอาพิกัดฟาร์มเฮาอยู่ที่บ้านโนนแต้ครับ ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ เบอร์โทรก็ 0924345192 ครับ อีกเบอร์ก็ 0878641623 ครับ เฟซบุ๊กพัดออนิววัวงามสารคามครับผม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้เฮามาเอางัวท้องกันครับผม
เอางัวท้องก่อนนะครับ อยู่นี่เพิ่นเปิดให้ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ พี่น้องครับ
ส่งฟรีอีสาน
เราก็ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งกัน เอางัวท้อง มีแต่เฟรมใหญ่ๆเด้อครับ งัวท้องพี่น้อง งัวท้องนี่อ่างใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ เดี๋ยว โอ้ย ใส่ให้พี่น้องเห็นชัดๆก่อนนะครับเนาะ โอเค อ่ะ ตัวนี้งัวท้องใหญ่หนา แล้วก็ลำตัวค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับ
ท้องกับตูมตามครับ 7 เดือนครับผม
ตูมตาม 7 เดือนนะครับพี่น้อง ตูมตาม 7 เดือน
สูง 145 บวกครับ
145 บวก งัวลูกไหนครับนี่
งัวลูกสองครับผม
ลูกสองเด้อพี่น้อง ครับผม นี่ละเฟรมใหญ่ๆแบบนี้แหละคอกพ่อสิทธิ์
ครับ
เอาละครับ เปิดเท่าไหร่ครับ
49,000 บาทครับตัวนี้
ตัวนี้ 49,000 เอา ครับ ผู้ใดมักงัวใหญ่ๆราคาเบาๆนะครับ
ส่งฟรีอีสานครับผม
ส่งฟรีอีสาน ถึกๆ นอกตั้งๆ เบิ่งมุมนี้นะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับเนาะ นี่แหละหน้างามๆลูกสอง แล้วก็โบดดีนะครับเด้อ
ครับผม
ยังถึกได้ล่ะพี่น้อง นี่ แข้งขานะครับเนาะ นี่หนังคอหนาๆ เบิ่งแผ่นหลัง เอาถือว่าพอต่อละตัวแรกก็ได้นะครับเนาะ 49 เอง นี่ ตะกี้มัน 70,000 กว่าเด้อ รุ่นนี้พี่น้อง เอา นี่เป็นงัวโบดนะครับเนาะ โบดแบบโบดจัดเต็มเลยแหละ นี่นะครับเนาะ แต่เบิ่งท้ายยางเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง 49 เอง ได้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งข้างนี้นะครับเนาะ นี่ ใหญ่ๆ ทึกๆ นี่แหละครับผม นี่ 49,000 ไหมพี่น้องครับ เอา ผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะครับเนาะ นี่แบบนี้เลยนะครับ คันบ่เชื่อก็มาชมหน้าคอกอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง พูดคุยสอบถามต่อรองกันได้ ส่งฟรีทั่วอีสาน ตำหนิบ่มีหยังตินะครับเนาะ
ตัวนี้มีนมติ่งครับผม
เอามีนมติ่งนิดหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง เอานมติ่งบ่ตีมันดอกผม
บ่ตีครับผม
เออ นี่นะครับเด้อ อยากได้แบบนี้มา มันตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะย่างเบิ่งให้เบิ่งมุมกว้างๆ นะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ นี่ยืนยกดีดีครับผม ตัวใหญ่ๆ นี่น้องตั้งดีดีครับตัวนี้ เอาเลยนะครับ เอาเบอร์แรกครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเบอร์ที่ 2 ครับพี่น้องบัดนี้ ใหญ่เด้อครับพี่น้อง 49 ตัวที่ 2 กะงัวหัวโล้น
ท้องครับผม
งัวหัวโล้นท้องนะครับเด้อ
ครับผม
หัวโล้นท้องนะครับเนาะ เออ ตัวหัวโล้นท้อง ตัวนี้ท้องพ่อได้ท้องจักเดือนเหรอครับ
ท้องช็อกโกแลตได้ 2 เดือนครับผม
ท้องช็อกโกแลต 2 เดือน หัวโล้นกะใส่ใหญ่เติบได้ล่ะพี่น้อง
สูง 143 ครับ
143 นะครับ ท้องกับช็อกโกแลต ลูกไหนครับ
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็น
ลูกสอง ลูกสอง ตัวนี้ลูกสองครับ
ตัวนี้ลูกสองนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะ
ครับ
แดงเข้มแล้วก็ตัวใหญ่ดีอยู่ครับผม เปิดเท่าไหร่ครับนี่
55,000 บาทครับตัวนี้
55,000 เองพี่น้องครับ ครับผม งัวหัวโล้นเนาะ
งัวเชื่องๆ ครับ
55 นี่ลำตัวยาว เอาเบิ่งมุมนี้ชัดๆ ก่อนนะครับเนาะ ดูมุมนี้ชัดๆ ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ อยากได้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ 55,000
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางท้ายนะครับ เงาหางใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง เออ เครื่องดำๆ อ่ะ คนใส่มาครับบัดนี้ นี่ เออ นี่ โอเค อ่ะ นี่ 55 ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ แข้งขาดำบักคักเลย ผู้ใดหาแบบนี้อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งขานะครับเนาะ เออ นี่ เบิ่งแข้งเบิ่งขา ตำหนิบ่มีดอกครับผม
ครับผม
เบิ่งมุมสูงๆ นะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่นะครับ 55,000 นะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งหน้าตรงครับผม มาเลย ดูหน้าตรง งัวหัวโล้นนะครับ ผู้ใดหาแดงเข้มๆ ใหม่ๆ อยู่ กะตัวนี้แหละครับผม อ่ะ นี่แข้งขา อ่ะ มะพร้าวน้อยใหญ่ส่ำใดเบิ่งเอาพี่น้องใกล้ๆ นี่แหละ อ่ะ ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
อ๋อ ครับผม
เบิ่งท้ายย่างอีกรอบหนึ่งครับอันนี้ เดินเดินลูกเดิน นี่เบิ่งท้ายย่างเบิ่งมุมไกลๆ มันตัวใหญ่ตัวถึกดีเลยแหละพี่น้อง หุ่นลึกๆ นะครับ นี่ให้เบิ่งท้ายย่าง อ่ะ โหดครับพี่น้อง เอา นี่ต่อรองได้นะครับเนาะ โอ้ ตัวนี้พี่น้องครับ เบิ่งดีๆ งามอยู่เด้นี่ เป็นตาให้ลูกหนาดี
งาม
เบอร์ 3 เป็นแม่ลูกนะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะ แม่ลูกสายขาวสายดำนะครับเนาะ อ่ะ ลูกมันตัวใด ตัวกินนม
ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนอนนี่เนาะ
ครับผม
อ่ะ ลูกตัวนอนอยู่นี่เด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะ
ลูกประมาณ 2 เดือนนะครับผม
ประมาณ 2 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ ลูกประมาณ 2 เดือน แม่สูงเท่าไหร่ครับ
145 บวกบวกครับผม
แม่145บวกบวกอ่างใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ลูก2 เดือนลูกพ่อใดครับ
ลูกว่าชัดเจนมาไหนครับผม
อันนี้ลูกบ่รู้นะครับว่าเป็นลูกพ่อใดพี่น้องครับแต่ว่ากับบดดีอยู่ดอก
บดดีครับ
ลำตัวยาวเลี่ยมดีอยู่ แม่อ่างใหญ่นะครับเนาะ เออ นี่นะครับเด้อเอา นี่ เอาลูกของตัวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เออลูกตัวพุ่นนะครับเด้อเอา แต่สิพาเบิ่ง ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
42,000 บาทครับ
อันนี้42เด้อพี่น้องครับ42คู่นี่แหละนี่ลูกงามอยู่เด้ครับผม ลูกงามๆนี่เบิ่งเอา
แม่งาม
เบิ่งลูกนะครับ42,000เบิ่งมุมสูงๆ
ว่าลูกสองนะครับตัวนี้
เออ นี่ตัวใหญ่ตัวลึกเด้อครับเด้อพี่น้อง42เอาต่ออีกครับผมนี่ อึบ ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
บ่ครับผมบ่มีตำหนิ
ตำหนิไม่มีเด้อครับพี่น้องครับ42,000เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้แม่คักๆบัดนี้นี่แม่ลึกดีเด้อครับเด้อพี่น้องนี่42,000คู่นี่แหละครับ เออเอาเบิ่งมุมนี่ให้เห็นชัดๆนะครับ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง เบิ่งทายยางอีกรอบนึงครับบัดนี้ อึบ <coughs> นี่ เออวนสายมาเลยบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งอีกข้างหนึ่งของแม่เพิ่น นี่แหละครับพี่น้อง42ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่ นี่ ใหญ่ลึกดีเด้อครับแม่พี่น้อง นี่แหละลูก เดี๋ยวจะพาเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ คู่ต่อไปนะครับเด้อ
ต่อไปเป็นตัวนี้เลยครับนี่
เป็นแม่
แม่ลูกผู้ครับ
ลูกผู้เด้อครับพี่น้อง เอา แม่ก็ถือว่าเป็นไส้กลางๆนะครับพี่น้อง
ใส่กลางๆครับ
ไส้กลางๆเป็นว่าแม่บดนะครับเอ้ยลูกไก่ซะแม่ละพี่น้อง ตัวนี้ลูกผู้จักเดือนละครับ
ประมาณ4 เดือนนะครับ
4 เดือนแม่ท้องไปครับนี่
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
อันนี้แม่ท้องว่างนะครับพี่น้อง แม่ใส่ร้อยเท่าไหร่ครับ130ได้
130 บวกขึ้นหรอครับ
ประมาณ130บวกเด้อครับเด้อพี่น้องเป็นง้อลูกผู้ แม่ได้ลูกไหนลูกแรก
ลูกแรกครับลูกแรก
เพิ่งเหลือง้อลูกแรกนะครับสดๆดีอยู่นะครับเนาะลูกผู้ตัวใหญ่อยู่ นะครับ เออนี่นะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวได้พี่น้องลูกผู้ตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวให้นกคู่กันก็ได้ถามราคาให้นะครับเนาะ เอออ่ะงูลูกผู้ราคาเกษตรกร
ครับผม
ผู้นี่อายุเท่าไหร่ครับ
24,000 บาทครับ
อันนี้24นะครับพี่น้องครับ24,000นะครับเนาะ ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะมาเอาได้นะครับพี่น้องเด้อ
24,000 บาท
ลูก24,000
ต่อรองได้อีกเลยครับ
ต่อรองได้อีกนะครับเด้อ
แม่นครับผม
ได้งัวสองตัวพี่น้อง
ว่าเป็นลำปีไอ้
ตัวลูกมันนั่น
แต่ว่าหายเลยเหรอครับ
ลูกเคยเป็นลำปีมาแต่หายแล้วนะครับเนาะ เออ24,000ก็ได้งัวสองตัวพี่น้องครับ
สองตัวครับผม
มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับหลายราคาแล้ว
รับรองว่าบ่หมันแน่นอนครับ
ไม่หมันแน่นอนมีลูกให้เห็นพร้อมนะครับเนาะลูกตัวดีอยู่ที่พี่น้องครับ นี่ ไปเถอะลูก เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นที่เด็ดครับผม
ที่เด็ดนะครับพี่น้องครับตัวหนาๆนะครับเนาะ เอา คู่เก่ากับสิมีไอ้คลิปนี่แหละผู้ใดบ่ทันได้ เห็นนะครับก็มาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้แม่นี่ใหญ่อ่างลึกครับตะไนครับพี่น้อง แม่นี่อ่างลึกลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ตัวแม่ครับผม
ลูกนี่ย่างหนานะครับเนาะ ลูกนี่ย่างหนาแม่ก็น่าจะเป็นสัตว์เด้อครับตอนนี้พี่น้อง
ครับผมเป็นสัตว์ครับมื้อนี้ครับ
โอเคนะครับเนาะ
นับไปอีก20มื้อครับผม
ครับแม่เป็นสัตว์พอดีมื้อนี้แหละพี่น้องเอา ไปนี่อีกรอบนึงใส่ได้นะครับ ลูกพ่อใดครับจักเดือนแล้ว
ลูกว่าชัดเจนมันเลยครับประมาณ3 เดือนครับ
ลูกประมาณ3 เดือนนะครับพี่น้องลูกหนาหนาเด้อครับเด้อตัวนี้ เดี๋ยวเด้อลูกเอาแม่ก่อนกันแม่สูงเท่าไหร่ครับ
144 45นะครับ
144 145ได้เด้อครับพี่น้อง ลูกไหนครับนี่
ว่าลูก2ครับตัวนี้ครับ
งัวลูกที่2
ครับ
นี่นะครับลูกคนโตยืนอยู่นี่ตัวย่างหนาเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเห็นเนาะเดี๋ยวสิไล่ไปใส่แม่จอดกันลูกวะนี่ นี่นะครับเนาะคู่นี้นี่เปิดที่เท่าไหร่ครับ
45,000 บาทครับตัวนี้
อันนี้45,000นะครับพี่น้องครับลูกงามๆนะครับเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ
ย่างหนาเลยแหละครับผมเบื้องท้ายย่างของแม่คุณครับ เดินไปเลย นี่ เบิ่งเอา เนี่ยลูกหนาๆนี่แหละครับ บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แม่เพิ่นเบิ่งเอา นะครับผู้ใดเห็นว่าชัดก็นี่แหละตัวลูกเพิ่น นี่ลูกย่างหนานะครับเนาะ
ครับผม
นี่ อยากได้มาเอานะครับ แม่บักใหญ่ เดี๋ยวผมนำเบิ่งลูกอีกคักกัน อันนี้คือตัวลูกเพิ่นนะครับพี่น้องย่างหนา ไปลูก เดี๋ยวจะไล่ไปใส่แม่กันเบิ่งหลังย่างแตกคู่นี้ นี่เบิ่งงุ้มของกว้าง แม่แย่ครับ มาเบิ่งเอาอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาเบิ่งโตต่อไปครับพี่น้องครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกหัวโล้นครับผม
เดี๋ยวลูกตัวนี้มันมาอยู่น้ำแม่พี่น้องอยากไปเล่นน้ำตัวคุณ มาเบิ่งเอาเดี๋ยวครับตัวนี้คุ้มพี่น้องตัวบักใหญ่ผู้ใดมักหนาๆนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งอีก เนี่ยที่เด็ดเลยแหละครับที่เด็ดมีให้อีก2คู่นะครับผู้ใดมักคมใหญ่แม่น่าจะใส่133 135น่าจะได้เด้อครับพี่น้อง นี่
ตัวนี้155ครับ
155ได้เด้อครับเด้อ คู่นี่ลูกงามลูกเทพนะครับเนาะ
ลูก KF68 ครับ
ลูก KF68 แม่บักใหญ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวลูกมันยางไปหุ่นอยู่
เพิ่งแม่
นะครับเด้อ ลูกใหญ่ๆตัวนี้แม่สูง155ได้เนาะ
ได้ครับ
เป็นงัวหัวโล้น
ครับ
ลูกนี่บักงามนะครับเดี๋ยวให้ เพิ่นไล่มาให้นะครับเนาะลูก KF68
ครับผม3 เดือนครับ
3 เดือนพี่น้องครับ3 เดือนนี่เบิ่งตัวบักยาว ถึกๆเลยล่ะตัวนี้
งัวลูกสอง
พาเบิ่งหางนะครับเนาะเอายืนโอ้ยมันหนามาทางแม่มันดู เดี๋ยวจะให้ลอย เบิ่งจะชัดเดี๋ยวได้พี่น้องมันยืนบ่ทันได้สวยมันเห็นบ่ชัด นี่นะครับเอาเบิ่งแม่ก่อนก็ได้ นี่หน้าตาของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเด้อแม่ใหญ่ๆถึกๆนี่แหละครับผมเอาดูแม่ก่อนนะครับ หันอวยใส่กันดีๆกัน อ่ะนี่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มุมมันฉากกันโพดจริงๆมันงามนะครับ ผมอยากถ่ายเห็นชัดอยู่ดอกเอาไหมนะครับเอาคู่นี้เดี๋ยวราคายังเบิ่งกันนะครับ เออนี่เบิ่งข้างซ้ายนะครับเนาะ เออ
เด็กน้อยหลาย
เดี๋ยวผมให้มันยืนเฮียงกันนะครับเนาะ จังที่ชัดเจนนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เออ มันสมผสมเดี๋ยวสิพาเบิ่งราคานี่ผมได้ในหูนะครับเด้อพี่น้องครับแม่ยืนสวยแล้ว เออได้ลูกว่าห่างนี่ครับให้ยืนเฮียงจักหน่อยเดี๋ยวสิถามราคาให้เป็นต้นละผู้มักที่จะชัด อ่ะไปทางผู้ลูกไป อึ๊บเดี๋ยวเด้อเออนี่อ่ะตัดไว้ครับบัดนี้ เอาคู่นี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
73,000 บาทครับ
73,000นะครับเด้อพี่น้อง
73,000 บาท
ต่อรองเอานะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ 73,000เด้อพี่น้อง
ครับ
อ่ะ 73,000
73,000 บาท
อ่ะ 73,000เอาเดี๋ยวมาเบิ่งตัวจริงเอาอีกทีหนึ่งนะครับเด้อตัวใหญ่ค่ะโคตรแม่เพิ่นนะครับ
เป็นอายกล้องครับมื้อนี้
ลูกอายกล้องเดี๋ยวเด้อพี่น้องหามุมถ่ายดีๆกัน เออนี่ 73,000เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอ้าเบิ่งชัดๆบัดนี้ แม่หันซ้ายนิดนึงครับเอออ่ะ 73,000เออนี่งามๆหรอกครับผม 73ลูกบักไง อ่ะแม่ก็บ่น่าจะมีปัญหาดอกครับพี่น้องครับ
ว่าลูกสอง
บ่มีเด้อครับเด้อเออ <coughs> นี่เบิ่งมุมนี่เอาแม่หันซ้ายครับบัดนี้ เออนี่73งวดลูกที่สอง แม่ท่านได้ทับเป็นบ่ครับนี่
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเด้อครับพี่น้องเอา73ต่อเอา
ครับ
อ่ะหลอดได้ซ้อนในกระถามเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็โตใหญ่แล้วล่ะ นี่ลูกงามพร้อมไหมนี่แม่ นี่ หางบ่ดอกบ่แซมหรอกครับผม เบิ่งแต่สิพาเบิ่งถ่ายอย่างคู่นี้เบิ่งโดนๆนะครับพี่น้องเพราะเป็นงัวใหญ่นะครับเนาะ เอออ่ะลูกงามๆนะครับตัวจริงๆนี่เอาเดินครับบัดนี้แม่เดิน อ่ะวนไปเลยนะครับเออย่างไปนำกันนี่แหละนี่พี่น้องครับครบใหญ่นะครับเด้อเอาเบิ่งโดนๆจักหน่อยคู่นี่ นี่เบิ่งเห็นสองข้างนะครับเนาะ อ่ะนี่ไล่บักกวงนะครับลูกเพิ่น โอ้สันสันหนายังงามนะครับเนาะ อ่ะอีกคู่หนึ่งเทพๆครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปครับพี่น้องมานี่คู่ต่อไปผู้ใดเน้นเรื่องสีนะครับเนาะ จัดว่าเด็ดเฟรมใหญ่คมใหญ่พร้อมนะครับมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเด้อพี่น้อง นี่ เอาสามตัวใส่กันเลยบ่
แม่นครับผม
โอเคแล้วครับโอเค
เอาคู่นี้ก่อน
อันนี้ลูกพอได้ครับนี่
ลูกว่าชัดเจนมาได้ครับตัวนี้ครับ
แต่ว่าตัวงามแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง150ได้อยู่ครับ
แม่สูง150
ครับผม
เดี๋ยวคนไปทางพี่ เออโอเคลงว่าเลย อ่ะนี่แม่สูง150ได้เด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวครับ
อ่ะพิเศษสามตัว
ครับ
เอานี่ตัวแม่เพิ่น ตัวนั้นก็สูง133 135ได้คือกันนะครับเด้อพี่น้อง
ตัวลูกเพิ่น
เออ
ประมาณ5 เดือนกว่าแล้ว
ลูกประมาณ5 เดือนกว่าลูกบ่ทัดเจนนะครับเนาะ
ผม
อ่ะคู่นี่แหละแม่ท่านทับแม่นบ่ครับนี่
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างนี่นะครับผมนี่เด้อพี่น้อง อันนี้ลูกไหนครับ
ลูกสองครับตัวนี้
ลูกสองอันนี้คู่นี่สีแดงใหม่เด้อครับเด้อหางแม่ยาวลากดิน อยากจะยกถามเอาบัดนี้ตัวนี้ทับไปหรือท้องไป
ตัวนี้ได้ทับได้เดือนแล้วครับบ้านรอบแล้วครับ
อันนี้ใส่พอไดครับ
ใส่สติงเล่ครับผม
ใส่สติงเล่นี่ก็150กว่าไปหลายเลยเด้อครับ
แม่นครับลูกสองสิไปครับ
53 น่าจะได้ เอาซื้อสาม รุ่น 4
ครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวได้พี่น้อง เบิ่งตัวแม่นี่กันนะครับเนาะ งัวคอกเดียวกันบ่ อ่ะ เดี๋ยวสิเอาใส่ ถามราคาใส่กันให้เบิ่งนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
85,000 บาทครับ
เอา 85,000 มาอีกแล้วพี่น้องครับ
ครับผม
85 บักใหญ่ ลูกก็ใหญ่
จุ่มนี่แหละครับ
เออ เอา นี่นะครับเด้อ ปล่อยเลยวันนี้
ผู้ใดอยากแยกก็ค่อยหลังไมค์เอา
อยากแยกยกคู่นี่เท่าไหร่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ถามเอานะครับเนาะ นี่ เออ นี่ 85,000 จุ่มนี่ เฉพาะคู่นี่ก็ได้ เท่าไหร่ล่ะพี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับเนาะ แม่นั่นทางแดงทางใหญ่ก็แม่นี่อีกนะครับ เลือกเอา นี่ เออ อ่ะ เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ ชุดนี้แหละนะครับ 85,000
ครับ
เออ ตัวนี้หันหน้านี่พอปะเนี่ย เบิ่งตัวใหญ่ เออ นี่นะครับเด้อ อ่ะ วนมาขึ้นนักวิ่งแต่ไปในเขาแถวแล้ว
ครับ
อ่ะ นี่แหละพี่น้องครับ เอาแยกออกพอดึงตัวนี้ไปปะนี่ เสเบิ่งตัวนี้ชัดๆ เออ ดึงเดินหน้าพุ่น เออ นี่นะครับเด้อตัวนี้ อยากแยกตัวใดถามเอาเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่แหละชุดนี้แหละ เด็ดเลยนะครับเนาะ
ว่าแม่เพิ่นสิขึ้นบ่ครับ
อ่ะ แม่เพิ่นขึ้นมั้งตัวนี้ อ่ะ กะมื้อนี้กะคอกพ่อสิทธิ์ก็มีให้ประมาณนี้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ